ดี เราอะ มันโตไวเกิน ไม่ทันได้เล่น ไม่ทันได้หยอกโตไวเกิน ไม่ไหวละ แม่อุตส่าห์เลี้ยงว่าจะไว้เล่นนานๆ ตัวเบ้อเร่อเลยโตไวเกิน ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมโชคดีใช่ไหมมันจะโดนแม่แหย่ประจำเนี่ยโดนเล่นแรงๆเพราะว่ามันเขี้ยวมันจมูกก็ชมพูเนี่ยฮะโดนแม่แกล้งบ่อยๆแรงๆแล้วโตแล้วมันก็น่ารักดีเนาะ แต่ไม่ค่อยได้เล่นมันเพราะมันโตไวอะไรมันนี่อีขี้ฉามันนี่นี่เข้าไม่ได้เลยนะเราเล่นกับใครไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวตกมันนี่ มันนี่ มันนี่ เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตีกันตกเดี๋ยวดูมันทำดูมันทำมันนี่เลยเร็วๆโอ้โหไม่ได้เลยเราเนี่ยขี้ฉาเห็นเล่นกับใครไม่ได้เลย มันนี่แมวขี้ฉา มันนี่แมวขี้ฉา